Developed by Vicarious Visions. It's Crash Bandicoot!
กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Crash Bandicoot นะ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนเคยเล่นเกม PlayStation 1 ก็คงจะรู้จักเกมนี้กันดีนะ เป็นเกมของเจ้าหมาสีแดงที่เก็บผลไม้แล้วก็ตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะ โดยภาคนี้เนี่ยเป็นการนำเอาภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 ใน PlayStation 1 เนี่ยมา remaster ใหม่นะ นี่เห็นปะทางแยกทั้ง 3 ภาคนะเพื่อน ภาค 1 ภาค 2 แล้วก็ภาค 3 นะ เอาล่ะ เราเริ่มไปลุยกันเลยดีกว่าเพื่อน เริ่มตั้งแต่ภาคที่ 1 เลยนะ ตะลุยด่านสบายๆ ชิวๆไปครับผม ลุย
But Dr. Cortex, we haven't determined the cause of past failures. <laughs>
Moron! This Bandicoot will be my general. He will lead my Cortex Commandos to world domination. This time, I shall reign triumphant. We are closer than ever before. Quickly, into the vortex!
Dr. Cortex, the vortex is not ready. We have no idea what it could do.
Failure again. Capture him! Prepare the female Bandicoot.
จาก cutscene นะเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่า Crash Bandicoot เนี่ยถูก Dr.Neo Cortex ทดลองอะไรบางอย่างนะ แต่ก็เกิดข้อผิดพลาดทำให้เจ้า Crash Bandicoot นี่สามารถหนีออกมาได้นะ โอเค เรามาเริ่มเล่นกันเลยครับผม โดยตัวเกมเนี่ยเป็นเกมประมาณมาริโอนะ ตะลุยสิ่งกีดขวางไปเรื่อยๆก็เก็บกล่องนะ กล่องที่เป็นซี่ๆนี่ผมแนะนำให้กระโดดเหยียบนะเพื่อนๆนะ จะทำให้เราได้ผลไม้เยอะขึ้นนะ นี่ผลไม้นี้ถ้าเกิดเราเก็บได้ครบ 100 เนี่ยจะทำให้เราได้ 1 ชีวิตนะ ส่วนสติกเกอร์รูปหน้า Crash เนี่ยก็คือจำนวนชีวิตของเรานั่นเอง โอเค ก็เริ่มลุยกันเลยครับผม เจ้าตัวหน้ากากที่ลอยอยู่ข้างขวามือของเรานะเพื่อนนะเขาเรียกว่าหน้ากากอากุอากุนะ เป็นหน้ากากที่คล้ายๆว่าเป็นแบบประกันชีวิตให้เรานะเวลาเราโดนเจ้าปูหรือว่าอุปสรรคต่างๆนะมันก็จะหายไป คล้ายๆว่าเป็นประกันชีวิตนั่นเองนะเพื่อนๆโอเคนี่ก็ลุยไปเรื่อยๆครับผมนี่ หน้ากากอากุอากุเนี่ยเราสามารถอัพขั้นได้3ขั้นนะนี่คือขั้นที่2มันจะเป็นสีทองต่างจากตะกี้นะเพื่อน แล้วก็เก็บกล่องไปเรื่อยๆครับผมกระโดดเก็บกล่องเก็บชีวิตนะ เกมนี้ไม่มีอะไรมากครับผมเล่นสบายๆเพื่อน นี่ เห็นปะเฮ้ยผลไม้ลืม <laughs> เก็บไม่หมดนะ เอาลุยลุยลุย เอื้อปั่นดีกว่านะเร็วกว่าเยอะ ส่วนกล่องรูปตัว C นั่นก็คือ checkpoint นะเพื่อนก็คือจุด save นะถ้าเกิดเราตายแล้วก็จะมาเกิดตรงนี้นะ นี่เราอัพขั้นหน้ากากอากุอากุขั้น3ครับผม เป็นหน้ากากใหญ่นะเราสามารถเดินชนได้ทุกอย่างนะเพื่อนไม่จำเป็นต้องปั่นนะเห็นปะ นี่แล้วก็เราสามารถชนกล่องที่เป็นซี่ๆได้ด้วยนะ มันจะนับเป็นการกระโดดไปเลย นี่เห็นปะชนได้หมดเลยนะเพื่อน เอาไปทางขวาแล้วกันนะ นี่ สังเกตได้ว่าตัวประกันชีวิตเนี่ยเพื่อนๆเราจะไม่สามารถประกันชีวิตในการตกได้นะเพื่อนนะถ้าเกิดเราตกตายเนี่ย มันนับว่าเราตายเลยนะเพื่อนนะ โอเคเดี๋ยวเก็บหน้ากากอากูอากูใหม่ครับผม ลุย เห็นปะเพื่อนมันเกมคลายเครียดนะเล่นสบายๆนะผมโดน Summoner War ทำร้ายมาเยอะ <laughs> เลยมาเล่นเกมสบายๆคลายเครียดนะเห็นปะถ้าเกิดเราปั่นกล่องผลไม้ที่เป็นซี่ๆเนี่ยจะไม่ได้ผลไม้นะเพื่อนนะ ผลไม้มันจะหายไปเลยมันจะได้ไม่คุ้มอ่ะ อ๋อลืมผลไม้เอาไปทางซ้ายบ้างนะเพื่อนๆ ด่านแรกๆก็จะสบายๆหน่อยนะอุปสรรคไม่ค่อยมี ถือว่าแบบเป็นการฝึกซ้อมนะ สบายๆครับผมภาคแรก การ remaster ต่างจากการรีเมคยังไงก็คือ remaster นี่ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบ เอามาทำภาพให้ดีขึ้นเสียงให้ดีขึ้นนะส่วนรีเมคนี่อาจจะเพิ่มอุปสรรคใหม่หรือว่าเพิ่มแบบฉากใหม่ๆนิดหน่อยนะเท่าที่ผมเข้าใจนะถ้าผิดถูกยังไงผมก็ขออภัยไปด้วยนะเพื่อนๆ เห็นไหมว่าตะกี้นี่เราก็พลาดกล่องไปเยอะเหมือนกันนะอ่ะ ไปด่านที่2กันเลยครับผมอะไรเนี่ยผมเดินไปทางไหนเนี่ยทางขวาดิเพื่อนฮัลโหล โอเคกล่องเครื่องไม้ กล่องลูกศรนี่คือเราจะให้มันจะกระโดดนะเพื่อนสมมติเราไปเหยียบบนกล่องเนี่ยมันจะทำการเด้งดึงเด้งดึงนะ ส่วนกล่อง TNT นี่คือเป็นกล่องระเบิดนะถ้าเกิดเราเหยียบแล้วก็มันจะนับถอยหลังนะแล้วก็จะระเบิด โอเคสกางวิ่งมาแล้วก็ปั่นครับผมสบายๆนะ ก็ค่อยเก็บกล่องไปเรื่อยๆเพื่อนเกมแก้เครียดแก้เซ็งนะ ถอดสมองเล่นสบายๆไป คนเราชีวิตเราผ่านอะไรมาเยอะนะก็เล่นชิวๆไปนะเพื่อน โอเค อุ้ย ดอกไม้กินคนตกใจ มันก็ต้องค่อยๆหลบนะเพื่อน อุปสรรคเริ่มเยอะขึ้นนะ ส่วนสติกเกอร์รูปวับเป็ดเนี่ย ไม่ใช่วับเป็ดดิ ผมจำไม่ได้ว่าตัวละครชื่ออะไร ตาวหน้าปะ น่าจะเป็นหมาที่ชื่อตาวหน้านะ ถ้าเกิดเราเก็บครบ3สติกเกอร์เนี่ย สามารถไปด่านโบนัสได้นะเพื่อน เก็บอากุอากุเพิ่มครับผม หน้ากากขั้น3นะ แล้วก็เป็น BKB ครับผมวิ่งรัวๆเลย สังเกตได้ว่าด่านนี้ก็จะเริ่มยากขึ้นนิดหน่อยนะ เจอ checkpoint ครับผม ก็ชนไปเลย โอเค มันจะมีเวลาจำกัดนะเพื่อนนะ ตอนเราเป็นหน้ากากขั้น3เนี่ย สติกเกอร์อันที่2เพื่อน หน้ากากหมด โอเค โอ้ อยู่ตรงกลางเพื่อนชีวิต ถ้าเพื่อนไปปั่นมันก็จะระเบิดเลยนะ อู้เห็นปะแต่โชคดีเรามีหน้ากากอากูอากูนะ ก็เลยแบบกันระเบิดเราได้ คือเป็นประกันชีวิตช่วยเราได้นะเพื่อน หน้ากาก โอเค ปั่นไป โอ้ ข้างหน้าอุปสรรคเริ่มเยอะเพื่อนๆ ไป เห็นปะ สติกเกอร์ครบ3อันนะเพื่อนนะ เราก็ไปด่านโบนัสได้ ด่านโบนัสเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการเก็บกล่องเก็บผลไม้นะเพื่อนๆ นี่เห็นปะ นี่คือด่านโบนัสนะ ถ้ากล่องเป็นซี่ๆผมแนะนำให้กระโดดนะเพื่อนนะ ผมไม่รู้ว่าเราปั่นแล้วเราจะได้ผลไม้หรือเปล่า นี่ผมไม่ชัวร์นะเพื่อน ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นนะ เอามาเล่นแก้เครียดนะเพื่อน โอเค โอเค อ่ะ ลุย โหแม่ง ดูยากเหมือนกันนะเนี่ย เก็บชีวิตเพิ่มนะเพื่อน ดอกไม้กินคนเนี่ยเยอะเหมือนกันนะ นี่เพื่อนๆจะบอกจำนวนกล่องนะว่าเราพลาดไปกี่กล่อง คงจะเก็บไม่ครบอ่ะเพื่อน เอื้อเอื้อเอื้อ นี่ด่านนี้เราพลาดไป3กล่องนะเพื่อน ด่านต่อไปนะ The Great Gate แค่ประธานที่อะไรอะ ประตูที่ดีเยี่ยม ประตูที่เยี่ยมยอด เป็นไงนะเพื่อน ภาษาอังกฤษผม โคตรกระจอกเลย <laughs> เอาไปลุยกันเลยครับผม ด่านนี้ส่วนใหญ่จะเป็นการฝึกเรากระโดดนะ ดูจากกล่องเหล็กนะเพื่อนนะ กล่องเหล็กคือเราไม่สามารถทำลายได้นะเพื่อน แล้วก็กระโดดไปก่อน การกดกระโดดแช่เนี่ยจะทำให้เราสามารถลอยตัวแล้วก็กระโดดได้สูงขึ้นนะ นี่ไง โอ้ ด่านนี้รูปแบบ2มิตินะเพื่อน เป็นการตะลุยในรูปแบบ2มิตินะ ตัวเต่านี้เราสามารถเหยียบแล้วก็ทำให้เรากระโดดบนตัวเต่าได้นะเพื่อนนะ เด้งดึงเด้งดึง ว้าว อุปสรรคเริ่มเยอะนะเพื่อนๆเห็นปะเริ่มมีเต่ามีลิงนะสรรพสัตว์เต็มไปหมด <laughs> อ้าว การเก็บกล่องก็เริ่มยากขึ้นนะเพื่อนแต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะเพื่อนด่านแรกอ่ะมันยังสบายๆอยู่ ไม่ซับซ้อนอะไร ด่านนี้จะเป็นการฝึกทักษะในด้านการกระโดดนะเพื่อนแล้วก็เป็นการบอกแล้วว่าถ้าเกิดเรา กดกระโดดแช่เนี่ยทำให้เรากระโดดได้สูงขึ้นเห็นปะ เกมมันจะค่อยๆสอนเราเพื่อน นะ ยังไม่ค่อยมีอะไร advance เพื่อนเล่นสบายๆอุ้ย ที่จริงเราควรจะเหยียบเต่านะเพื่อนๆตะกี้เนี่ยเราจะได้เก็บอากูอุ้ย ชิบหายแล้วเพื่อน ประกันชีวิตหายนะ อันนี้เรา ต้องค่อยๆเล่นแล้วนะเพื่อนๆเล่นพางพูดพางเนี่ยแตกหมดนะ โอเค เก็บสติกเกอร์ของเต่าหน้านะเพื่อนนะอุ้ยอะไรเนี่ยอ๋อเราต้องเหยียบบนหัวนะเพื่อนนี่แล้วก็ปั่นโอเค โอ้ยไม้ที่มีตะไคร่น้ำเขียวๆนี่ทำให้เราลื่นนะเพื่อนเห็นปะ โอเค อุปสรรคเริ่มเยอะเพื่อน มันเกมสไตล์มาริโอนะก็คือมีอุปสรรคก็ค่อยๆลุยไป เล่นใครเครียดครับผม อุ้ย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 โอ้โหเพื่อนเรามันกลิ้งเราปั่นไม่ได้โถ่เอ้ย ไม่เป็นไรเราก็เกิดตรง checkpoint นะตรงนี้เราต้องแก้มือนะเพื่อนเราต้องเหยียบเต่านี่เห็นปะ นี่จะได้หน้ากากอากูอากูนะ นี่ก็ไม่มีอะไรเพื่อนเรา ต้องรอ ใช่ ช้าๆได้พระเล่มงามนะเพื่อน โอเคลุยลุยเอ้ยเดี๋ยว นี่ เหยียบเลย ปั่นนี่ เดี๋ยวก็ปั่นไปเพื่อน ค่อยๆเล่นนะมันเริ่มยากนะเพื่อน ต้องมีสตินะ ลิงว่ะ จังหวะที่มันไม่กิ้งอะเราสามารถอุ้ยเราสามารถปั่นมันได้นะอุ้ยอันนี้เราต้องกระโดดเหยียบหัวนะเพื่อนโอเค แล้วก็ปั่น เอากระโดดข้าม ส่วนหม้อไฟนี่คือเพื่อนๆต้องรอไฟดับนะแล้วค่อยไปนะ มันเผาเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆแตกนะทำไปเล่นไป ค่อยๆเล่นนะเพื่อนผมก็โอเค โอเคไปด่านโบนัสกันเพื่อนเก็บเหรียญเอ้ยเก็บเหรียญอะไรวะเก็บผลไม้ โอ้ยมีกล่องระเบิดด้วย ระวังระวังระวัง อุ้ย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  อ๋อกล่องเครื่องหมายตกใจนี่ถ้าเกิดเราไปเหยียบเนี่ยมันจะทำให้กล่องข้างหน้าเนี่ยกลายเป็นกล่องปกติขึ้นมานะเพื่อนคล้ายๆเป็นการสร้างเงื่อนไขนะ โอเค ขาดกล่องอีก3กล่องนะอ๋ออยู่ตรงนี้ไงเอ้ย2กล่องนะโอเคครบนะเพื่อน ว้า นานๆจะทำอะไร perfect ไม่ได้กินแล้วหรอเพื่อน อันนี้คือเราต้องเก็บของให้ครบมั้งถึงจะแบบปลดล็อก หรือว่าต้องทำอะไรบางอย่างนะนี่ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน โหพลาดไปตั้ง8กล่อง ด่านต่อไปนะเพื่อนนะโบเดอร์ ดูจากรูปแล้วก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับลูกหินนะเพื่อนนะ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าแต่ก็น่าจะใช่ เน้นดูรูปภาพนะเพื่อน ว้าวรอบนี้เป็นมุมกล้องแบบวิ่งเข้าหาตัวเองนะเพื่อนนะ มุมกล้องหลากหลายจริงๆ อันแน่ลูกหินเพื่อนๆมาแล้ว เราต้อง วิ่งหนีลูกหินนะเพื่อนๆถ้าคนภาคกลางก็คงจะเรียกว่าก้อนหินนะ เอาเป็นว่าวิ่งหนีก้อนหินแล้วกัน นี่เก็บชีวิตนะเพื่อน โอเค วิ่งครับผมรออะไรอะ <laughs> เราต้องมองข้างล่างนะเพื่อนนะมองแบบใต้จออะ เราวิ่งอุ้ย ชิบหายแล้วแต่เราก็ไม่ได้ล้มนี่นะ แล้วเราจะเก็บลูกโอ้โหเอ้ยโอเคถึง checkpoint แล้วเพื่อน โอเค checkpoint ละ โอ้โหแม่ง คือพี่จะตั้งลูกหินอะไรเยอะแยะวะเนี่ย เอื้อ วิ่งแบบพี่ตูนเพื่อน โว้ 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 ทันไหมเนี่ย โอเคโอ้ยอยู่ในซอกไม้เอ้ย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  ไม่เป็นไรเพื่อนเอาใหม่เอาใหม่ เราต้องจำไว้นะตรงไม้ตะกี้เนี่ยฮะห้ามกระโดดเลยนะมันจะมีที่ให้กระโดดอีกแป๊บนึงนะ เก็บครับผมเก็บอุ้ยอุ้ยชนชน โอ้โอ้โอ้ แล้วมันจะเก็บให้ครบยังไงวะเนี่ย ตรงไม้เนี่ยมันจะมีทางอีกนิดนึงนะค่อยกระโดดตรงนี้โอเค กระโดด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 โอ้ย นี่คือเราคลายเครียดใช่ไหมเนี่ย โอเค อ่ะลุยกันต่อเพื่อน perfect ว่ะโอ้โหได้เพชร1อันด้วย ตาดาดา <laughs> โอเค ด่านถัดไปครับผม upstream ว้า ดูจากรูปแล้วน้ำตกว่ะเพื่อน น่าจะเกี่ยวกับน้ำรอบนี้ หลากหลายจริงๆเพื่อนในเกาะแห่งนี้ มีทุกอย่าง โถเอ้ย เก็บอากุอากุก่อนครับเพื่อนๆอ้าวนี่คือไปไหนวะเนี่ย อ๋อมุมกล้องแบบวิ่งไปข้างหน้านะแต่ว่า อุปสรรคข้างล่างคือน้ำอุ้ย เจ้าปลากระโดดนี่เพื่อนห้ามไปโดนนะโดนแล้วตายนะเพื่อน รอใบบัวมาโอเคไม่รู้ใบอะไรเพื่อน ใบไม้แล้วกัน เหยียบจอกแหนน เขาเรียกอะไรอ่ะ <laughs> โอเค อุ้ยมีปลา2ตัวเพื่อน แน่ไม่ได้กินแล้วหรอโถเอ้ย นี่น้ำตกว่ะเพื่อน เฮ้ย checkpoint checkpoint ลุย มีกล่องระเบิด แล้วก็กล่องชีวิต แตกต่างที่เหมือนกัน อุ้ย หนามงับ หนามฮับ หนามงับ เขาเรียกอะไรอ่ะ หนามงับอะไร รอใบไม้เพื่อน เฮ้ย ฮึบ เฮ้ ฮึบ ฮึบ วูบ ฮึบ นี่ ไอ้เจ้าดอกสีม่วงนี่เหมือนจะตั้งเวลาอัตโน โอ้ย เหมือนจะแบบมันจะเปิดปิดอัตโนมัตินะ ไม่เหมือนกับไอ้เจ้าดอกสีปกตินะ ไอ้ดอกสีปกติเราเหยียบมันถึงจะงับนะ โอเค ลุยกันเลยครับเพื่อนๆ ด่านโบนัส นี่เรามาคลายเครียดใช่ไหมเนี่ย ลุยเก็บกล่องเพื่อน สบายๆ ไม่น่ายากอะไร โอเค ครบเพื่อนๆ ผมว่าภาพก็ทำออกมาได้ดีเลยนะเนี่ย ถ้าใน Play 1นี่คือจะเป็นแบบ โอ้โห ก้อน เป็นก้อนๆอ่ะ เป็นก้อนพิกเซลอีกอ่ะ โอเค โอ้ จบแล้วเร็วจัง ปิ้ว โห พลาดไป4กล่องเอง ไม่เยอะนี่นา สำหรับด่านต่อไปปาปูปาปูนะ ดูจากป้ายแล้วน่าจะมีบอสหรือมินิบอสอะไรสักอย่างแน่เลย สำหรับวันนี้ผมก็พอเท่านี้ก่อนนะเพื่อนนะ สำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปใน episode หน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Audio Jungle.